โปรแกรมแข่งขันฟุตบอลเอเชียนเกมส์ รอบ สิบหก ทีม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อิหร่านพบทีมชาติไทย ช่องถ่ายทอดสด ที สปอร์ต เจ็ด พี พี ที วี ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอ เอส เพ อีกหนึ่งคู่ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที เกาหลีเหนือพบบาเรน เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จีนพบกาตาร์ และในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีอีกสองคู่ ฮ่องกงพบปาเลสไตน์ เกาหลีใต้พบคีร์กิสถาน วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที อุซเบกิสถานพบอินโดนีเซีย เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที อินเดียพบซาอุดิอาระเบีย และอีกหนึ่งคู่ในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ญี่ปุ่นพบเมียนมา